ตอนนี้ผมอยู่บ้านบึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมากนะผมก็เห็นเนี่ยมีหลายร้านเลยปึ๊กปึ๊กแต่ผมมาสะดุดร้านเนี้ย ตรงซอกเนี้ยมันไม่น่าจะมีร้านอาหารนะแต่ว่ามองเข้าไปโอ้ยคนเต็มเลยถามคนที่นี่เขาเรียกกันว่าอะไรก๋วยเตี๋ยวซอกตึก ที่ตอนนี้ตอนนี้มันก็เจ็ดโมงสี่สิบคนก็มากันเยอะมากนะครับ เจ๊ซอซอเองอ่าเจ๊ซอเองหัวใจก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงเนี่ยคือน้ำซุปใช่ไหมเจ๊ น้ำซุปมันต้องแบบ ใส่ปลาหมึกใช่ป่ะครับใช่ป่ะเจ๊มันต้องใส่ปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งใช่ป่ะแต่ที่ผมเห็นก็มีมันหมูด้วยอ่าทีเด็ดทีเด็ด อ่าได้มาแล้วนะครับวันนี้ผมสั่งบะหมี่แห้งอันนี้เป็นเส้นใหญ่ต้มยำเส้นใหญ่ที่นี่จะเป็นคล้ายๆเส้นเล็กบ้านเราแหละแต่จะหนากว่า ใหญ่ต้มยำผมชิมใหญ่ต้มยำก่อน จะบอกว่าถ้าใครมากินก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงเนี่ยถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยแล้วเห็นแบบเนี้ยอย่าเพิ่งไปโกรธไปด่าเจ้าของร้านเขานะว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำตามที่บอกว่าต้มยำที่เนี่ยเขาจะใส่แต่ถั่วแล้วเขาจะให้เรามาปรุงเองแล้วเจ๊แกเนี่ย แกไม่งกเครื่อง อันนี้ราคาสี่สิบบาทนี่ผมถึงว่าทำไมลูกลูกค้าแกล้นขนาดนี้ น้ำซุปนี่หอมหอมปลาหมึกแห้งความโดดเด่นของน้ำซุปก็คือกลิ่นของปลาหมึกแห้งเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยจะรู้เลยว่าเออมันมีปลาหมึกแห้ง อืมเส้นใหญ่อร่อยมากครับ มีหนังหมูมีหมูบะช่อ ก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกนิดเดียวผมว่าได้ละเพราะว่ามันมีรสชาติเค็มหวานในตัวมันเลยเจ๊แกจะปรุงรสมาแล้วถ้าใครชอบพริกก็พริกป่นอย่างเดียวน้ำส้มใครที่จะมาทานร้านนี้นะครับอันดับแรกต้องใจเย็นๆเพราะว่าคุณป้าแก เป็นคนลวกคนเดียวเจ็ดสิบสองแล้วอะเนี่ย แกยังยืนลวกคนเดียวอยู่ต้องรอนานนิดนึงอะไรเงี้ยต้องใจเย็นหน่อย ซุปหอมมากซุปเนี่ยเหมือนเหมือนตอนเด็กๆอะแม่มันชอบทำไอ้นี่กินแกงจืดหัวไชเท้า แกงจืดหัวไชเท้าเนี่ยจะต้องแม่จะต้องใส่ปลาหมึกแห้ง แล้วก็กุ้งแห้งเนี่ยใช่เลย น้ำซุปเปล่าๆขายไหมเจ๊ ไม่ขายก็ถ้าใครจะมาร้านเนี้ยอยากให้มาสักก่อนแปดโมงแล้วก็ถ้ามาไม่ถูกเนี่ยให้จับจุดสถานีตำรวจก็ได้หน้าสถานีตำรวจเลยตรงข้ามกันเลยเห็นเนี่ยผมมองเห็นเสาธงเลยแล้วก็หันหลังกลับมาเนี่ยก็คือจะเจอร้านเจ๊อยู่ซอกตึกเลยที่นี่เขาเรียกร้านร้านก๋วยเตี๋ยวซอกตึก ร้านนี้บอกก่อนผมกินมาเนี่ยเป็นสิบปีแล้วเวลาถ้าจะไประยองจันทร์ตราดอะไรเนี่ยผมต้องมาแวะที่นี่ทุกครั้งเลยร้านเนี้ยเป็นร้านประจำขวัญใจผมเลยนะ อันเนี้ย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 ทีเด็ดทีเด็ดก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงใช่ไหมเฮียอ่า น้ำซุปน้ำซุปนะมีปลาหมึกมีกุ้งแห้งนะ เฮ้ยบะหมี่อันนี้เท่นะอันนี้เรียกบะหมี่อะไรเฮีย
มีโตมีโต
มีโตอ๋อมีโตบะหมี่ทำเองไหมเฮีย
ครับผม
โอ้เจ๋งนะเฮ้ยผมเอาอันเนี้ยที่เขาเรียกบะหมี่โตเนี่ยในความเข้าใจผมก็คือเส้นมันจะ
เส้นใหญ่
หนากว่าใช่ไหมกว้างกว่า
ใช่ใช่
ผมแอบเห็นทีทีเด็ดเฮียแล้วเฮียก็ใส่สาหร่ายนี่ก็ใส่สาหร่ายด้วยใช่ไหมเฮีย
อันนี้สาหร่ายอันนี้ของเฮียเนี่ย
ฮะนี่
ครับ
บางร้านก็ไม่มีนะสาหร่ายแต่ร้านนี้มีสาหร่ายต้มยำร้านเฮียนะร้านเฮียใส่พริกพริกผัดใช่ไหมเฮีย
ครับพริกทำเองเลย
อ่านะพริกทำเองแล้วก็เฮียก็ใส่มะนาวด้วยแล้วก็สาหร่ายอ่าความเป็นต้มยำของเฮีย
พริกเผาพริกเผา
น่ากินมาก อันนี้จะมีรสชาติบ้างแล้วจะมีเปรี้ยวมีเผ็ดมาให้บ้างเราไม่ต้องเราไม่ต้องปรุงเยอะเหมือนกันบางร้านก็จะไม่ปรุงบางร้านใส่แค่ถั่ว อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้น่ากินมาก อร่อยบะหมี่บะหมี่อร่อยนะไม่เหมือนมันจะ มันจะไม่เละบะหมี่เส้นใหญ่อันเนี้ยมันจะลื่นๆคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ทั่วไปแหละแต่ว่ามันเป็นบะหมี่ มันก็เป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของร้านเฮียเขานั่นแหละคือแต่ละร้านเนี่ยต้มยำก็ทำไม่เหมือนกันเกี๊ยวปลาก็ทำไม่เหมือนกันบางเจ้าเกี๊ยวปลาก็มีแต่ตัวเนื้อเกี๊ยวปลาแต่ว่าข้างในจะไม่มีไส้แต่ร้านเนี้ยจะมีไส้ อันนี้เขาเรียกหยือกก๊วยนะหยือกก๊วยเนี่ยบางเจ้าก็จะหั่นบางกันนี้เล็กกันนี้แต่ที่นี่จะใหญ่หนาหน่อย ผมเห็นก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงเนี่ย
ครับ
เยอะมากเลยนะ
ครับ
ขนาดใกล้กับร้านเฮียเนี่ยตรงสี่แยกเนี่ย
ครับ
ก็คือรอบมาเลย
ครับอันนี้ก็เป็นพี่น้องกัน
อ๋อพี่น้องกัน
ใช่พ่อจะเป็นพี่คนโต
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็น้องพ่อหมดเลย
แล้วทำไมทำไมทำไมมันถึงเยอะอย่างเงี้ยทำไมมีแต่คนขายก๋วยเตี๋ยวกันอ่ะ
ใช่เพราะสมัยก่อนอะคนจีนน่ะมาจากอพยพมาจากที่นู่นน่ะมาอยู่บ้านบึงอะเยอะ
จากเมืองจีน
ใช่ก็เลยทำให้เอ่อมี มีร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะเพราะคนจีนชอบกิน
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ครับ
แล้วก็มีฮงซุย เขาจะทำฮงซุยตรงแถวภูเขาเนี่ย
อ่าใช่
เยอะก็เลยทำให้คนจีนมาทำให้บ้านบึงบูมเรื่องเส้นก๋วยเตี๋ยว
ครับ ที่จะขายชามเท่าไหร่
ครับอ๋ออันนี้ใส่เกี๊ยวหมูเกี๊ยวปลาด้วยกันเป็นหกสิบ ถ้าธรรมดาก็จะสี่สิบ
หกสิบบาทเนี่ย แล้วขนมมาเฮีย
ขนมก้นถั่วก็เป็นของพื้นที่ภาคตะวันออกก้นถั่วจะเป็นถั่วทองเป็นแป้งเหมือนขนมถ้วยอ่ะ
นะ ครับ
แต่เวลาทำเขาก็เอาถั่วรองก้น เขาเลยเรียกก้นถั่ว
อ๋อ เนี่ยเวลาผมมานะผมต้องรีบสั่งก่อนเลย
ครับ
แล้วผมก็ซื้อกลับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเพราะว่ามีที่นี่ที่เดียว
หาทานยาก
ที่หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับก็มาเห็นร้านเต้าหู้เป็นเต้าหู้ทำเอง มันมีรสชาตินะ มันมีเค็มๆหน่อยๆเต้าหู้ที่อื่นอ่ะ มันจะไม่มีรสชาติมันจะจืดๆต้องต้องอาศัยน้ำจิ้มแต่ที่เนี่ยผมไม่ยังเต้าหู้เปล่าๆมีรสชาติอร่อยมากเลยเหลือเชื่อเลยอันนี้สีดำสีดำผสมงาดำ เมื่อกี้ผมชิมงาดำนะเอาถ้าเอาส่วนตัวผมอ่ะ ผมชอบแบบ แบบไม่งาดำอ่ะ ผมชอบแบบนั้นอร่อยกว่า มันจะมีรสเค็มๆ ผมไม่เคยมานะกล้วยทอดร้านนี้แต่ผมว่ากล้วยทอดร้านนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างมันอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะขายไม่น่าจะขาย อาหารได้นะ เออ ผมจะบอกว่าเนี่ยของดีของเด็ดอ่ะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยอยู่ให้เห็นง่ายๆหรอก เหมือนร้านผมว่าร้านผมอร่อยอ่ะร้านผมก็ยังอยู่ในซอยเล็กเลยป่ะ <laughs> โฆษณาร้าน
ชิ้นละหกบาทค่ะหกบาทแต่คุ้มค่านะคะ
ที่ แกบอกว่าแกขายแพงหน่อยนะชิ้นละหกบาท อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเด็ดขนาดไหนว่าจะคุ้มกับราคาไหมอ่า
เพิ่งจะขึ้นราคาวันนี้เองนะคะ
อ่า แล้ววันนี้เรามาโชคดีด้วยเป็นวันที่ขึ้นราคาวันแรกเลย แสดงว่ากล้วยกล้วยทอดเจ้าเนี้ย ต้องขายดีแน่นอนเลย เพราะว่าแกมีพัดลมมาจ่อจ่อตรงนี้เลยนะแสดงว่าแสดงว่าแกขายแกทอดไม่ทันเลยนะ ผมว่าเดี๋ยวลูกค้ามาเต็มแน่นอนเลยนี่ตอนนี้ลูกก็มีลูกค้ามานั่งรอสองเจ้าแล้วเจ๊ป่ะ <laughs>